สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดู พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่ผมว่า จะปลดระวางมาแล้ว เพราะว่าที่ปลดนี่ไม่ใช่อะไร เพราะว่าพื้นที่ไม่มีจะไว้แล้วนะครับ พื้นที่มันเต็มไปหมดแล้ว นะครับ เพาะไว้เยอะแยะหมดนะครับ ตอนนี้ ปัญหาก็เกิดคือว่าเขาไข่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็เพาะแล้วเปอร์เซ็นต์รอด มันก็เยอะนะครับลุยสองกระมังนู่น ลูกมันยังไม่มีที่จะไว้นะครับ วันนี้ก็ดีพอดีหยุดงานนะครับ ก็เลยแวะ มาถ่ายน้ำเขาซะหน่อยจะให้ดูว่า ตัวเขาใหญ่แค่ไหนนะครับ จะดูสะท้อนแสงเป็นสีทองเลยนะครับสองตัวนี้ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ในที่เลี้ยงไว้เลยนะ อันนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองแท้นะครับ ตอนนั้นผมสั่งมาจากทางภาคอีสาน ดูเนื้อดูสีเขานะ แข็งแรงนะครับ ดูแข็งแรงมากเลย แต่ว่าด้านล่างนี่เขาเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มแบบ ผุก่อนแหละเพราะว่าอายุเขาก็เยอะนะเนี่ย จำไม่ได้ว่าซื้อมาตอนไหนน่าจะนานนานพอสมควรแหละนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ถ้าเลี้ยงไปตัวที่ใหญ่สุดน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ แต่พันธุ์นี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่า เขาจะมีรอยสันนูนตรงเนี้ย แต่เปลือกเขาแข็งนะครับ น่าจะเป็นคนละพันธุ์กับที่เคยเลี้ยง นะครับนี่ตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับนี่ลักษณะยังสมบูรณ์ ยังเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ นี่หลุดๆไปยังไม่แน่ใจนะเป็นตัวผู้ตัวเมียนี่ เพราะว่ามันยุบยุบอยู่ แต่ก็น่าจะเป็นตัวเมียเพราะว่าดูแล้วมันเรียบๆนะครับ บางทีก็ดูยากเหมือนกันตัวผู้ตัวเมีย เนี่ยจะให้ดูนะครับว่าตัวมันใหญ่แค่ไหน ชุดนี้ก็จะเลี้ยงไว้งี้ก่อนนะครับ ไข่มาแล้วก็เนี่ยเวลาเขาไข่ออกมาเนี่ย ผมก็ เอาใส่โยนใส่น้ำเลยเพราะว่าเพาะไม่ไหวนะครับ ปล่อยให้เขาละลายน้ำก็จะไม่เกิดขึ้นมานะครับ ก็ยังมีลูกๆเขานี่ลูกๆเนี่ยลูกๆเขาที่หลงๆเวลากวาดตามนี้แล้วมันติดอยู่ข้างๆเนี่ยอาจจะมีไข่หลงอยู่บ้างครับ เขาเก่งเขาเป็นตัวออกมาได้เนี่ยมี 3-4 ตัวนี่ มี 3-4 ตัวนะครับ อันนี้ลูกน้อยๆเขานะครับก็ปล่อยไว้ในนี้แหละ มันจะมีตัวเล็กๆตัวเล็กๆเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เห็นมีตัวเล็กเกาะแม่เขาอยู่ ก็เล็กน้อยนะครับ จากฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ นี่ดูครับตัวใหญ่ตัวหนักซะด้วยนะ ตัวหนักมากเลยเนี่ย ใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาคุยเรื่องการตลาดให้ฟังนะครับ เพราะว่า เรามาถึงจุดสุดท้ายของ ของการเลี้ยงแหละก็คือการขายนะครับ ซึ่งดูแล้วก็จะเจอปัญหาทุกคนแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเราขายไม่เป็นขายไม่เก่ง มันก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะครับ จะมีคำถามมาว่าจะไปขายที่ไหนจะไปขายที่ไหนนะครับ เลี้ยงแล้วก็รีบขายที่ไหนกันนะครับ ก็อะไรกันแล้วครับจากฟ้าใสฟาร์มครับ สวัสดีครับ